สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพรักและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ พุทธจัตุรัสค่ะ
ในปัจจุบันหลายๆ คนรักในการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ ชอบไปถ่ายรูปตามคาเฟ่หรือสถานที่ถ่ายรูปสวยๆต่างๆ ดิฉันจึงจะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาความสามารถในการถ่ายรูปให้ดียิ่งขึ้นในอีกระดับหนึ่งค่ะ โดยมองหากล้องดีๆสักตัวที่ไม่ใช่แค่กล้องถ่ายรูปในมือถืออีกต่อไป นี่จะเป็นรีวิวที่ช่วยให้ได้ความรู้เกี่ยวกับกล้อง และเคล็ดลับในการเลือกซื้อกล้องตัวแรกที่เหมาะสมค่ะ ดิฉันมีคำแนะนำดีๆสำหรับตากล้องมือใหม่ ได้เรียนรู้เพื่อได้ไปพัฒนาต่อยอดความสามารถให้ดียิ่งขึ้นค่ะ กล้อง mirrorless นะคะ แตกต่างจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อย่างไร ตัวกล้อง mirrorless ค่ะ เป็นกล้องที่ทำงานที่ไม่ซับซ้อน เน้นความสะดวกสบายเมื่อเทียบกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่มีน้ำหนักหนักกว่า ส่วนฟังก์ชันในการทำงานของกล้อง mirrorless ก็ใช้งานได้ง่ายกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ แต่ประสิทธิภาพการถ่ายภาพออกมา คุณภาพไม่แพ้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลยค่ะ เหมาะสมสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นกล้อง
วิธีเลือกกล้องที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่นะคะ หนึ่ง เลือกกล้องที่มีน้ำหนักเบา พกพาได้สะดวก ขนาดกระทัดรัดพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สอง เลือกจอแสดงภาพแบบทัชสกรีน เพราะใช้งานได้ง่ายกว่า สาม เลือกกล้องที่มีช่องมองภาพ เพราะจะสะดวกในการมองภาพ ทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนแม้แสงจ้า สี่ สำหรับมือใหม่ เลือกกล้องที่มี auto mode ที่สามารถตั้งค่าให้เราได้อัตโนมัติจะดีมาก เพราะเราจะได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพจากตรงนี้ ห้า เลือก กล้องที่มี Wi-Fi หรือ Bluetooth ในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันคิดว่าการเลือกซื้อกล้องตัวแรกสำหรับมือใหม่นั้น ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง หรือเป็นกล้องตัวโปรเสมอไปค่ะ ควรจะเลือกลงทุนกับกล้องราคาที่ไม่สูงมากนัก จากนั้นค่อยๆ ขยับซื้อเลนส์หรืออุปกรณ์อื่นๆไปเรื่อยๆ เมื่อคุณมีประสบการณ์ในการถ่ายภาพมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
พอค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ